นอนกรนเป็นประจำเสี่ยงไหลตายไม่รู้ตัว รู้หรือไม่ครับว่าเด็กที่นอนกรนทุกคืนมีความเสี่ยงหยุดหายใจขณะหลับมากกว่าคนทั่วไปหลายเท่า สำหรับโรคไหลตายเนี่ยจริงๆแล้วเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับ หลักๆแล้วอาจจะไม่ทราบสาเหตุ อาจจะเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับหัวใจนะครับ และอีกหนึ่งกลุ่มที่อาจจะเจอได้ก็คือโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ หรือว่าการนอนกรนหยุดหายใจนั่นเองนะครับสำหรับเด็กๆเองเนี่ยไม่ควรที่จะนอนกรนเลยนะครับ แม้ว่าจะกรนเบาๆเนี่ยก็ถือว่าอาจจะเข้าสู่ภาวะผิดปกติได้ ถ้ากรนเป็นประจำสม่ำเสมอ กรนทุกวันหรือกรนวันเว้นวันเป็นต้นนะครับ สาเหตุอาจจะเกิดได้จากหลายสิ่งอย่างเช่นต่อมอะดีนอยด์โต ต่อมทอนซิลโต โพรงจมูกอุดกั้นนะครับ จากการที่เป็นภูมิแพ้หรือว่าเป็นไซนัสเรื้อรังนะครับทำให้มีภาวะหยุดหายใจตอนนอน แล้วก็สมองขาดเลือดนะครับ เด็กอาจจะสะดุ้งหัวใจเต้นเร็วนะครับ แล้วก็เสี่ยงต่อพัฒนาการช้าหรือว่ามีผลต่อสมองได้นะครับ ถ้าลูกน้อยคุณพ่อแม่นะครับมีอาการดังต่อไปนี้นะครับ กรนดังเป็นประจำทุกคืนนะครับ นอนขยับ ดิ้นนะครับ นอนเหมือนหลับไม่ลึกนะครับ มีอาการหายใจทางปากนะครับ ตื่นมางอแง เหนื่อยง่าย ไม่สดชื่น หรือว่าช่วงกลางวันเนี่ยดูง่วงผิดปกติ หรือว่ารู้สึกว่าสมาธิสั้นนะครับ อาการเหล่านี้นะครับควรที่จะมาตรวจพบแพทย์กุมารแพทย์โรคระบบทางเดินหายใจนะครับ เพื่อประเมินอาการนะครับ ยิ่งรักษาเร็ว ยิ่งแก้ได้ง่ายนะครับ แล้วก็ฝากคุณพ่อแม่ลองสังเกตตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ ถ้ากรนทุกคืนอย่าลืมมาพบกุมารแพทย์โรคระบบหายใจนะครับ